เอาล่ะทุกคนทุกคนรู้จักโรคตากุ้งยิงไหมมันคือโรคที่จะเกิดหนองอยู่ตรงเปลือกตาของเราซึ่งมันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณมือสกปรกเกินไปและไปขยี้ตาอู้คันจังเลย ใช่ครับผมคือวันนั้นน่ะผมนั้นกำลัง enjoy และมีความสุขกับการดูหนังอยู่ อ้า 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 และด้วยความที่ว่าตอนนั้นมันมืดมาก ผมนั้นก็ได้เอามือไปขยี้ตาอย่างบ้าคลั่งผมเลยไม่รู้ว่ามือผมนั้นมันสกปรกและหลังจากนั้นผมก็ได้เข้านอน และเช้าอันสดใสผมได้เดินไปหน้ากระจกและผมนั้นก็ได้เห็นตุ่มอยู่ตรงเปลือกตาผมมันคือตากุ้งยิงแต่ผมนั้นก็คิดว่ามันคงจะหายผ่านไปสองวันมันใหญ่ขึ้นและมันก็โคตรเจ็บเลยคือผมเคยเอามือไปโดนครั้งหนึ่งโดนแค่นิดเดียว และหลังจากนั้นผมนั้นก็ได้รีบขึ้นรถและสตาร์ทรถไปโรงพยาบาล ขณะที่ผมนั้นกำลังนั่งรอคิวอย่างใจจดใจจ่อผ่านไปสามสิบนาทีมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุราวๆ สองถึงสาม ขวบ ว่าไงหนูน้อย ตากู ตากู และหลังจากนั้นผมนั้นก็ได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับตาที่แดงกับและหมัดที่กำแน่นและหลังจากนั้นไม่นานผมได้ยินเสียงคุณหมอนั้นได้เรียกผมคุณธนกิจคะถึงคิวคุณแล้วนะคะอ่าโอเคผมนั้นก็ได้เดินไปหาหมอหลังจากตรวจเสร็จหมอให้ผมนั้นไปนอนที่เตียงและสิ่งต่อมาที่ผมเห็นคือเข็ม หมาไม่เอาเข็มหมอไม่ไม่